นายสุบรรณ รักทอง เกษตรจังหวัดชุมพร พร้อมเจ้าหน้าที่ได้เยี่ยมชมแปลงของนายณัฐพล มาแต้ม ในพื้นที่ตำบลขุนกระทิง อำเภอเมืองชุมพร ซึ่งปลูกต้นทุเรียนที่มีผลสีทอง นายณัฐพลและนางศรีวพร ภรรยาเล่าว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้สังเกตเห็นความผิดปกติของต้นทุเรียนที่ปลูกไว้ มีดอกทุเรียนเป็นสีทอง เมื่อเป็นผลทุเรียนก็มีเปลือกสีทองอย่างชัดเจน จึงได้ทำการขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเสียบยอดกับต้นทุเรียนบ้าน และดำเนินการขอรับรองสายพันธุ์ จนได้รับการรับรองพันธุ์จากกรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในชื่อพันธุ์สีทอง ลักษณะของทุเรียนสีทองในหนึ่งต้นจะมีใบทั้งสีเขียวปกติและใบสีทอง ดอกทุเรียนก็เช่นเดียวกัน มีทั้งดอกสีเขียวและดอกสีทอง บางดอกมีสีเขียวและสีทองอย่างละครึ่ง ทำให้ได้ผลได้ทั้งสีเขียวและสีทองในผลเดียวกัน ส่วนดอกที่มีสีทองทั้งดอก ก็จะให้ผลทุเรียนสีทองทั้งผล สำหรับผู้ที่สนใจอยากลองชิมทุเรียนสีทอง สามารถติดต่อตนมาได้ โดยจะจำหน่ายในราคากิโลกรัมละ สามพัน บาท
ผลงานเด่นกลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดชุมพร การผลิตขยายแตนเบียนบาคอนเพื่อกำจัดหนอนหัวดำมะพร้าว จากการรายงานการระบาดศัตรูพืช พบว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการระบาดของหนอนหัวดำมะพร้าว ซึ่งมีแนวโน้มการระบาดที่จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ กลุ่มอารักขาพืชจึงได้ดำเนินการผลิตขยายแตนเบียนบาคอน เพื่อปล่อยในพื้นที่ที่มีการระบาดของหนอนหัวดำ โดยเฉพาะแปลงที่มีการดำเนินการเจาะต้นใช้สารเคมีแล้ว กลุ่มอารักขาพืชเริ่มเลี้ยงแตนเบียนบาคอนตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่ โดยมีขั้นตอนตั้งแต่การเลี้ยงไข่หนอนผีเสื้อข้าวสาร หลังจากนั้นประมาณ สามสิบ วันจะได้หนอนวัย สามถึงสี่ ซึ่งเหมาะสมที่จะนำมาใช้ในการเลี้ยงแตนเบียนบาคอน หลังจากนั้นจะปล่อยให้แตนเบียนหนอนประมาณ สิบ วัน แตนก็จะเริ่มฟักออกเป็นตัวและนำไปปล่อยในพื้นที่ได้ โดยพื้นที่ หนึ่ง ไร่แนะนำให้เกษตรกรปล่อยประมาณ สองร้อย ตัว ปล่อยติดต่อกันประมาณ สิบห้า ครั้งทุกๆ สิบห้า วัน นอกจากนี้กรมส่งเสริมการเกษตรมีแนวทางที่จะเสนอขอรับการสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายจากงบกลาง เพื่อนำมาใช้ในการแก้ปัญหาการระบาดของหนอนหัวดำ จึงขอให้อำเภอสำรวจพื้นที่การระบาดของหนอนหัวดำ โดยขอให้สำรวจเป็นรายต้น นับเฉพาะต้นที่พบการเข้าทำลายของหนอนหัวดำเท่านั้น และรายงานให้สำนักงานเกษตรจังหวัดทราบภายในวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อจะได้รวบรวมรายงานกรมส่งเสริมการเกษตรต่อไป
ห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรี เกี่ยวกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านการเกษตร เครื่องจักรกลการเกษตรขนาดเล็กและขนาดกลาง สินค้าเกษตรพืชสวน รวมทั้งบรรจุภัณฑ์ การจัดเก็บและการขนส่ง และได้ร่วมรับฟังเสวนาในหัวข้อ การชักนำภูมิคุ้มกันเพื่อลดการใช้สารเคมีในทุเรียน หก ศึกษาดูงานตลาดกลางผลไม้ตะพง จังหวัดระยอง โดยได้เห็นรูปแบบของตลาด การจำหน่ายผลไม้ทั้งในพื้นที่ของจังหวัดระยอง และพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งเป็นตลาดกลางผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดระยอง มีการแบ่งโซนจำหน่ายผลผลิตทั้งอาหาร ผลิตภัณฑ์แปรรูปทางการเกษตรและจำหน่ายผลไม้ รวมทั้งเป็นจุดจำหน่ายทุเรียนและผลไม้ที่สำคัญของจังหวัดระยอง จากการจัดกิจกรรมพบว่าเกษตรกรมีความพึงพอใจในระดับมากที่สุดในทุกประเด็น ความรู้ที่ได้รับจะนำไปปรับใช้ในสวนทุเรียน
ซึ่งมีความประทับใจมากเพราะว่า
นะเราไม่มีสายเล็กนะครับ ปกติการซักผ้าเราต้องใส่วัสดุฟอกลงไปในถังนะครับ
เรามาเราได้เห็นเทคโนโลยีที่เขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ๆ
เราก็มีการพรมน้ำแล้วก็ลงพื้นแล้วก็บีบเล็บลงไปนะครับถุงละเล็บ
ที่เกิดขึ้นมา ที่เราจะต้องไปคิดว่าเราอย่าอยู่
ถึงสองร้อยเล็บนะครับต่อหนึ่งครั้ง โดยเฉลี่ยแล้วนะครับที่
กับที่คนอย่างเดียวเราจะต้องพัฒนาต่อไปข้างหน้า
ผลการฟอกผ้าผักวันนี้ประมาณสามสิบถึงสี่สิบชามต่อวันแค่นั้นเองนะครับ
ซึ่งทำให้แนวความคิด ของเรา จะแตกต่างออกไป
เราก็เลยเอาเทคโนโลยีตัวฟอกผ้าผักแบบกึ่งอัตโนมัติเข้ามานะครับ
ถ้าหากว่าเรายังอยู่เหมือนเดิม มันก็คือเดิมแต่ใช้แต่เราต้องคิดว่าต่อไปเราจะต้อง
จะมีชุดกดให้ดู ปกติจะมีตัวพรมน้ำแล้วเราเราหลอก
ทำการ
เรามีตัวซึ่งกดจะดูดไหลออกไปตรงหน้าน้องครับเราขึ้นไปดูดใช่ไหมก็จะเป็นชุบดอกเมล็ดนะครับ
เสนอคณะอาจารย์ ผู้รู้เพื่อที่จะพัฒนาเครื่องจักรกลเหล่านั้นมาให้กับพวกเราที่จะได้ใช้กัน
ไหลออกไปฝั่งนู้นก็เป็นตัววัตถุปิดหน้า
สุดยอดเลยครับหัวหน้า
ทำงานได้เร็วมากครับหนึ่งชั่วโมงได้สองร้อยถาด
ผมปลื้มมากเลยครับยกสองโป้ได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ